สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโอนเหรียญจาก Exchange ไทยไปยัง Exchange Binance เพื่อที่จะใช้บอทเทรดบน Binance Exchange นั่นเองนะครับโอเคครับ เรามาดูวิธีการโอนเหรียญกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราสมัครตัว Bitkub นะครับหรือว่า Satang Pro ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยนะครับ แต่ว่าบางที่บางเหรียญที่เราจะทำการโอนไปเนี่ยเราต้องเช็คดีๆนะครับว่า Exchange ไหนมีเหรียญไหนขายหรือเปล่านะครับโอเค อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้เหรียญ บี เอ็น บี ในการโอนจาก Bitkub ไปยัง Binance นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับอ่ะพอเราสมัคร Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราโอนเงินเข้ามาใน Bitkub นะครับ โอนเงินเข้ามาเป็นเงินบาทก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ซื้อเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยโอนไป Binance นะครับโอเค ตอนนี้ผมฝากเงินเข้ามาแล้วนะครับใน Bitkub นะครับอลองเช็คดูเงินของฉันนะครับ โอเค เงินบาทผมมีประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ อ่าผมฝากเข้ามาแล้วเนาะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ตลาดซื้อขายนะครับ ตรงนี้มันก็จะมาหน้าต่างกราฟนะครับ แล้วเราก็เลือกเหรียญ Binance บี เอ็น บี Token นะครับอ่าเหรียญเนี้ยนะครับ มันก็จะมีข้อดีตรงที่ ค่าโอนมันค่อนข้างถูกนะครับ ทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโอนเยอะนะครับ อันเนี้ยมันอยู่ที่ว่าตอนวิธีการเลือกเราก็ต้องเลือกจากค่าธรรมเนียมนะครับ ว่าค่าธรรมเนียมไหนมันถูกหรือมันแพงอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วในการโอนด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะใช้ บี เอ็น บี ในการโอนไปถูกไหมผมจะต้องเอาเงินบาทที่ผมโอนเข้ามาใน Bitkub ซื้อ บี เอ็น บี ก่อนนะครับอ่ะโอเค คราวนี้ผมจะซื้อเหรียญ บี เอ็น บี เพื่อโอนไป Binance นะครับวิธีการซื้อเราจะเลือกแบบ Limit Order ก็ได้ หรือว่า Market Order ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้แบบ Limit Order นะครับ ก็คือผมจะกำหนดราคาที่ผมจะซื้อนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะซื้อด้วยเงินทั้งหมดเลยก็คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ นะครับจุดหกสิบหกนะครับ ราคาที่ผมจะซื้อนะครับ ผมจะซื้ออยู่ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ อ่าผมก็จะได้ บี เอ็น บี มาจำนวน สี่จุดสอง บี เอ็น บี นะครับ โอเค อ๋อ ราคามัน ขึ้นไปนะครับ อ่าผมกดตั้ง limit ซื้อเลยนะครับ limit ปั๊บ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นออเดอร์ที่เราตั้ง limit ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเอ่อมีคนมาขายเราจนครบแล้วนะครับ อ่าครบตามจำนวนที่เราตั้งราคาซื้อไว้ตรงนี้นะครับ จะเห็นแถบเขียวๆด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็จะมีมี บี เอ็น บี ครบตามจำนวนที่ต้องการนะครับ แล้วเราค่อยโอน บี เอ็น บี นี้ไปยัง Exchange Binance นะครับ อ่ะ โอเคอ่าผมได้ออเดอร์ตามราคาที่ผมต้องการครบหมดแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในประวัติการทำรายการของฉันนะครับเนี่ยออเดอร์ บี เอ็น บี นะครับ จำนวนนี้นะครับ ที่ราคา เจ็ดพัน กว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ปริมาณที่ผมได้มาก็คือ สี่จุดสอง นะครับเวลานี้นะครับ โอเค ผมได้เหรียญ บี เอ็น บี มาครบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมก็จะทำการโอนเหรียญ บี เอ็น บี ที่ผมมีที่เพิ่งเพิ่งซื้อมาเนี่ยนะครับ โอนไปยัง Binance นะครับอ่ะวิธีการโอนเรามาดูกันนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Exchange Binance นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ตัว Wallet นะครับ แล้วก็ Fiat and Spot ตรงนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมาหน้าต่างกระเป๋าเงินของเรานะครับ โอเค ตรงนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกทำการ ฝากเหรียญนะครับ ให้เรานะครับ search เหรียญที่เราต้องการจะฝากเข้ามานะครับอ่าก็ให้เรา search เลยนะครับ บี เอ็น บี อ่าเพื่อความเร็วเนาะ อ่าเราก็จะเจอเหรียญ บี เอ็น บี อยู่ด้านล่างนะครับ บี เอ็น บี ที่เราทำการซื้อจาก Exchange Bitkub เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเราเลือกไปที่ Deposit นะครับ หรือว่าฝากเงินตรงนี้ปั๊บนะครับ อ่ามันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะต้องกรอกตัว Memo นะครับ address ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เข้าใจแล้วหรือเปล่า ถ้าเข้าใจก็กด understand นะครับ I understand เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ Network นะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราไปเช็คที่ตัว Bitkub นะครับ เราเลือกที่กระเป๋าตรงนี้แล้วก็เงินของฉันนะครับ จากนั้นก็ search คำว่า บี เอ็น บี เหมือนกันเนาะ แล้วก็เลือกถอนเหรียญนะครับ แล้วก็อ่านนะครับรายละเอียดแล้วกดตกลงนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับเราจะต้องกรอก Memo นะครับ แล้วก็ address สองอย่างนี้นะครับ Network ที่ตัว Bitkub ใช้โอนได้นะครับ จะเป็น บี อี พี สอง นะครับ ตรงนี้เราไปเช็คตรง Binance นิดนึงนะครับ ว่าเป็น บี อี พี สอง เหมือนกันเปล่าอ่าถ้าเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถโอนได้นะครับ โอเค แล้วเราก็ Copy นะครับ อันนี้นะครับเขาจะเขียนว่าเป็น บี อี พี สอง address นะครับ อันนี้คือ address เนาะเราก็ copy ตรงนี้มา copy เสร็จนะครับ ก็ไปวางตรงช่อง address นะ กด paste วางช่อง address นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ บี อี พี สอง Memo นะครับ อันนี้เป็นเลขเหมือนแท็กนะครับ เราก็ copy มานะครับ แล้วก็ไปวางในส่วนของ Memo นะครับ อ่าแค่นี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะบันทึก address ไว้ด้วยนะครับ เป็น address เชื่อถือได้นะครับ อ่าแบบนี้สร้างปุ๊บ อ่า label ว่า บี เอ็น บี Binance อ่ะ แล้วก็กดสร้างปุ๊บโอเค ก็เวลาเราโอนตอนหลังเนี่ยมันมีการบันทึก address แล้วจะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าต่อมาสิ่งที่เราจะต้องกรอกนะครับ ก็คือยอดที่เราจะโอนไปนะครับ ผมจะโอนไป ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่จำนวนทั้งหมดให้ผมเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็คุณจะได้รับ บี เอ็น บี จำนวน สี่จุดสองศูนย์เก้าสี่หกสี่หนึ่งห้า อะไรเนี่ยครับ จากนั้นเราก็กดถอนเลยครับ ปึ๊บ อันนี้ของผมมีการระบุ ทู เอฟ เอ ไว้ด้วยนะครับ เราก็ทำการกรอกนะครับ มันถึงจะโอนได้นะ สักครู่นะครับ อ่ะพอกรอกเสร็จนะครับ ก็กดตกลงปั๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการยืนยันอีเมลนะครับว่า ได้ทำการถอนเงินแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่อีเมล แล้วมันจะมีอีเมลขึ้นมานะครับ โปรดยืนยันการถอน สี่จุดสอง บี เอ็น บี นะครับ address ถูกต้องไหมให้เราเช็คดูเลขแท็กถูกต้องไหมจำนวนถูกต้องไหมเวลาถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับปึ๊บนะครับ โอเค พอเรายืนยันสำเร็จนะครับ มันก็จะขึ้นถอนสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ไปที่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็เงินของฉันตรงเนี้ยนะครับ แล้วเลือกไปที่เหรียญ บี เอ็น บี นะครับ search ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกถอนเหรียญตรงเนี้ยนะครับ มันจะมี history ขึ้นมานะครับว่าการถอนเนี่ยมันอยู่ในการดำเนินการนะครับ ถ้า มีการ ผ่าน approve ของทาง Bitkub แล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแท็กแบบด้านล่างเนาะแบบการโอนข้างล่างเนี่ยนะครับ ถ้าถอนเสร็จมันก็จะขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ หลังจากที่โอนไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าสำเร็จ แล้วก็จะมีเลข tag ไอ ดี ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าเราสามารถเอา tag ไอ ดี นี้ไปเช็คได้นะครับ แต่ทีนี้ผมสามารถเช็คได้ที่เว็บ Binance เลยนะครับ เพราะว่าโอนมาที่ Binance เนาะ ก็ทำการ refresh เนาะ ก่อน refresh ดูยอดก่อน ตอนแรกมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี เนาะ ผมลอง refresh ดู อ่า คราวนี้นะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ อ่า search เลยดีกว่า บี เอ็น บี นะครับ refresh อีกทีหนึ่งเหรียญยังไม่ขึ้นนะครับ โอเค บี เอ็น บี ผมมาแล้วนะครับ ก็คือ สี่จุดสองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ลองเช็คยอดนะครับ ก็จะกดไปที่ Deposit นะครับ อ่าแล้วก็ I understand นะครับ มันจะมีเอ่อ history อยู่นะครับ ว่ามีการโอนเข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในบัญชีนะครับ โอเคเข้ามายอดตามนี้นะครับ เลขแท็กอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็โอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเรามีเหรียญ บี เอ็น บี แล้วเราก็จะ ทำการขาย บี เอ็น บี ไปเป็นเหรียญ pair นะครับ ให้เราเลือกไปที่เทรดนะครับ แล้วก็ Advanced นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเทรดของ Binance ละนะครับอ่ะทีนี้ต่อมานะครับ สมมุติว่าผมจะปล่อยบอทเหรียญ บี ที ซี ยู เอส ดี ที ถูกไหมผมก็จะต้องขายตัว บี เอ็น บี ไปให้เป็น ยู เอส ดี ที เพื่อที่จะ มาปล่อยบอทในคู่เงินนี้นะครับ วิธีขายเหรียญ บี เอ็น บี เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรง symbol นะ คู่เงิน เราก็เลือก บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที นะครับอ่าเพราะว่าเราจะขาย บี เอ็น บี เป็น ยู เอส ดี ที นะครับปุ๊บ มาที่หน้าต่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ sell นะครับจำนวน บี เอ็น บี ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขายทิ้งไปที่ราคา อ่าสัก ราคานี้แล้วกัน อ่า สองสามหนึ่งจุดเก้าสามเจ็ดหนึ่งนะครับ ขายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ กด sell นะเป็น limit นะครับ กด sell ปั๊บ อ่าออเดอร์ที่เรา ตั้งขาย บี เอ็น บี ออกไปแล้วอ่าแป๊บเดียวออกไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมี ยู เอส ดี ที อยู่ทั้งหมดเท่านี้แล้วนะครับ อ่าคราวนี้เราก็จะสามารถเอาไปปล่อยบอทได้แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนประมาณนี้ง่าย ๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ